สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องทุกๆ ท่านนะคะ นี่คือต้นจำปา ต้นจำปาในตำนานนะคะ มื้อนี้พี่เป้มาบ้านป้าจำลอง ต้นจำปาต้นนี้นะ อยู่หน้าบ้านแม่จำลองนี่แหละพี่น้องเอ้ย อยู่ในลานหน้าบ้านแม่จำลองนี่แหละ กกจำปา ต้นจำปาในตำนานนะคะ นี่คือศาลหลักบ้าน ศาลหลักบ้าน และที่เพิ่นถมอยู่ตรงนี้ก็คือสิเป็นเฮ็ดศาลหลักบ้านใหม่นะคะ เป็นศาลประจำหมู่บ้าน บ้านกกอกเนาะค่ะ สาธุเนาะค่ะ เพิ่นก็ปกปักรักษาพี่น้องสุผู้ทุกคนในหมู่บ้านนี่นะคะ ข้างในมีหยังเนาะ ไปเบิ่งก่อน มีพระพุทธรูปนะคะ ข้างในมีพระพุทธรูป นี่ค่ะ ข้างในก็มีพระพุทธรูปอยู่เนาะค่ะ ซึ่งตรงนี้บริเวณนี้ก็อยู่ใกล้ๆ กันกับบ้านแม่น้องชมพู่ที่หลังคาสีเขียวนี่นะคะ กกจำปาจะมีอยู่สองกก มีอยู่ต้นนี้นะคะ ซึ่งอยู่บ่ห่างจากบ้านแม่น้องชมพู่ดอกค่ะ ประมาณบ่ฮอด 50 เมตร แล้วก็หันมาอีกกกหนึ่งก็สิเป็นกกนี่นะคะ ที่เด็กๆ ชอบขึ้นนะ สิเป็นต้นนี้ นี่นะคะ นี่ก็สิเป็นศาลหลักบ้านนะคะ ศาลประจำหมู่บ้านตรงที่ตรงถมตรงนี้นะ เพื่อสิเฮ็ดศาลใหม่ขึ้นนะคะ เห็นแม่จำลองว่านะคะ นี่แหละค่ะ บรรยากาศแบบล่าสุดนะคะ ล่าสุดเนาะ ที่บ้าน ใกล้ๆ บ้านน้องชมพู่ นี่แหละค่ะ นี่จะเป็นต้นหยัง ต้นจำปา หรือต้นลีลาวดีนะคะ ที่หลายๆ คนถ้าเป็นภาคกลางก็จะเรียกว่าต้นลีลาวดี ถ้าเป็นภาคอีสานก็จะเรียกต้นจำปานะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อัปเดตล่าสุดนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ